Zoom นะคะ ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติหอพัก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ รวมถึงในช่องทางของ Facebook Live นะคะ ที่เป็นผู้ประกอบกิจการหอพักผู้จัดการนะคะ รวมถึงผู้สนใจท่านอื่นๆด้วยค่ะ เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับการปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติหอพักนะคะ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ
ผู้ประกอบกิจการหอพักผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ ดิฉันทราบว่ามีเข้าร่วมประชุมหลักร้อยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เชื่อว่าในแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะมีจำนวนมากกว่าหนึ่งคนที่อยู่หน้าจอ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีภารกิจหลากหลายด้านนะคะ ประกอบกับเจ้าหน้าที่ก็อาจจะมีการโยกย้าย ซึ่งก็ไม่แตกต่างกันกับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมหรือว่ากระทรวงอื่นๆนะคะ ก็คือคู่มือแนวทางการดำเนินการเพื่อคัดเลือกหอพักเอกชนนะคะ ที่จะได้รับประกาศเกียรติคุณที่โอกาสเช่นนี้หาไม่ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยากรที่ต้องเรียกว่าท่านอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่แรก ขอบคุณท่านนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ จะได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติงานกิจการหอพักนะคะ
ประธานกล่าวต้อนรับนะคะสำหรับการประชุมในวันนี้ สาม โอเคค่ะ ขออีกภาพนะคะ กาศเกียรติคุณค่ะ และก็เป็นคณะทำงานปรับปรุง
แล้วก็เอาไปใช้ในกลไกวิธีการทำงานแนวทางร่วมกันเดินตามกฎหมายก่อนครับ แต่ทางปฏิบัติระหว่างทางของเราเนี่ยมันจะไปต่อได้ไปต่อไม่ได้มันเกิดปัญหาในทางปฏิบัตินี้ทำอย่างนี้ท้องถิ่นนี้ทำแบบนี้เทศบาลนครนี้ทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวทางปฏิบัติมันไปไม่ได้ได้ไม่ได้อย่างไรเราค่อยว่ากันเบียนเป็นคนออกใบอนุญาตแล้วไม่ได้รับใบอนุญาตปรับไม่เกินห้าหมื่นปรับรายวันอีกปรับรายวันวันละ ห้าพัน บาท ใช้คำว่าหอพักในสถานที่ของตัวเองได้ต้องได้รับใบอนุญาตทำบ้านเช่าทำอพาร์ตเมนต์ก็อย่าไปใช้ใช้แล้วเขาปรับนะคำว่าหอพักภายใต้กลไกของพรบหอพักสิ่งที่ท้องถิ่นต้องไปทำอันดับที่สองสำรวจสักหน่อยสิครับ ออกสำรวจทาง physical มาจดรายงานไว้เสนอท่านนายกเพื่อทราบกิจการหอพักหรือไม่ถ้าเขาได้รับอนุญาตเขาใช้ได้ครับที่ของตนนะใช้แล้วมันผิดมาตราเจ็ดสิบหกในพรบหอพักเพราะคุณไม่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการหอพักจากนายทะเบียนใครที่ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการหอพักคุณก็ใช้ได้เพียงคำเดียวเท่านั้นในสถานที่ของคุณคือใช้คำว่าหอพักแยกกิจการในประเทศไทยออกมาให้ชัดเจนต่อไปนี้หอพักคือหอพักอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ครับ อพาร์ตเมนต์บ้านเช่าไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ มีกฎหมายอีกฉบับหนึ่งเข้ามาดูแล แล้วมีกฎหมายเข้าไปกำกับดูแล เห็นว่าให้ทำตามแบบนี้คุณแก้แบบไม่ได้นะเท็จเลยนะเพราะเขากำหนดไว้ว่าคุณทำได้ตามนี้เพราะมันเป็นแบบเพราะมันเป็นแบบที่เขากำหนด แต่ มันก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกับคำว่าแบบในห้าสิบเก้าที่ผมยึดโยงให้พี่ดูนะระเบียบประจำหอพักต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกำหนดอย่างน้อยต้องเป็นไปตามนี้คุณกำลังรักษา maintain minimum ไว้อยู่ไงพี่ๆท้องถิ่นเจอคำสองคำนี้เยอะมากกติกามารยาทในระเบียบประจำหอพักที่เขากำหนดไว้ในนี้เนี่ยคุณเพิ่มได้ พ่อแม่ผู้ปกครองสบายใจเด็กเก่งเท่านั้นจะมาอยู่ที่ฉันเป็นมาตรฐานขั้นต่ำมาตรฐานอย่างว่าห้ามเลี้ยงงูห้ามเลี้ยงนกเกลียดนกมาก นักศึกษางงเจอไล่ออกจากหออ้างเหตุไม่ชอบคนไม่ไปเรียนหนังสือ ถามว่าใส่เข้าไปในระเบียบประจำหอพักได้ไหมใส่ได้ ป้าจะทำอะไรกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันอย่างไรให้ป้าใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้ในระเบียบประจำหอพัก ใครจะแก้ไขระเบียบประจำหอพักแก้ไขได้แต่นายทะเบียนต้องอนุญาตเอากำไรค่าน้ำค่าไฟไม่ได้นะครับ ให้ธุรกิจการให้เช่าอาคารเพื่ออยู่อาศัยเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาไม่ใช้การเช่าแบบหอพักกับแบบโรงแรมเตือนผู้ประกอบการเก็บค่าน้ำค่าไฟแพงเกินจริงจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน บาทถามว่าเอาที่ไหนมาจำเอาที่ไหนมาปรับอาศัยอำนาจตามความในมาตราสามสิบหกทวิเราแยกกิจการหอพักอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าคอร์ดเฮาส์ลอดออกจากการหอพักคือหอพักอยู่ภายใต้กลไกของพรบหอพักพรบหอพักไม่ได้เขียนเลยว่าห้ามผู้ประกอบการเก็บค่าน้ำค่าไฟเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด วันนี้จะเก็บค่าน้ำมิเตอร์ละสิบห้าค่าไฟมิเตอร์ละห้าบาทก็ไปใส่ไว้ในระเบียบประจำหอพักนายทะเบียนดูแล้วให้ความเห็นชอบเซ็นชื่อกำกับคุณเอาไปบังคับใช้ได้เลย